ครับ ผมพระโอนะครับ อ่ะโอเค นานๆได้เจอทีนะครับ ผมไปเนี่ยเดือนธันวาเนี่ยเพิ่งจะเก็บเพิ่งจะเข้าสาขาเนี่ยวันนี้วันแรกนะครับนะเนี่ยนะ thank you party ปัญหาอยู่นะฮะก่อนงานในงานไม่ใช่ปัญหาครับ ก่อนงานคือปัญหา และเก็บงานคือปัญหา เก็บต้องได้ ท่านดูลูกค้าอันนี้ของผมเองนะฮะลูกค้าผมเองเนี่ยนะฮะจองพอร์ตสองร้อยพอร์ตสองร้อยมันว้าวไงนะกำไรดีมากต้นทางพระเอก จบนี่ตัวโกงนะครับผมสอนไปแล้วนะโอเคครับ ลูกค้าจองอ่าเอาทองคำด้วย และเอาไมโครเวฟด้วย เห็นไหมนี่ฮะท่านดูครับพอร์ตสองร้อยลูกค้าจองพอร์ตสองร้อยเนี่ยใส่ สองหมื่นสองพัน ได้ยิวกำไร หมื่น อ่ะเห็นไหมว้าวไหมและได้ไมโครเวฟหนึ่งเครื่องนะแต่ไปเก็บงานครับท่านดูนะพอร์ตสองร้อยได้คอม หกพัน หกพัน นะ หกพัน นะโอเคแต่ไปเก็บผมสอนแล้วให้เก็บ ที แอล Plan ที แอล Plan ได้คอม สามสิบเปอร์เซ็นต์ ได้มากกว่าได้มากกว่านะครับนะนี่ฮะใส่สองใส่ ห้าหมื่น ไปเก็บได้มากขึ้นพอร์ตโตขึ้นพอร์ตใหญ่ขึ้นนี่คือต้องเก็บให้พอร์ตใหญ่ขึ้นนะฮะลูกค้าว้าวถูกใจครับเพราะใส่สิบปีกำไรไปทางเนี่ยต้นทางขี้เหร่แต่ตอนจบในพระเอกแต่ท่านดูนี่ครับ หมื่นห้าพัน คอมคอม หมื่นห้าพัน เบี้ย ห้าหมื่น แต่ท่านดูนะถ้าเก็บพอร์ตสองร้อยนะเบี้ย ห้าหมื่น นะ ห้าหมื่น คอม หมื่นสามพัน ไม่ถึง หมื่นสามพัน ด้วยจริงไหมฮะอ่ะแต่อันเนี้ยเก็บ ที แอล Plan ที่ผมสอนมาเก็บ ที แอล Plan นะใส่พอสิบปีพอต้นทางในขี้เหร่แต่ตอนจบเนี่ยพระเอกนะได้คอม หมื่นห้าพัน ท่านว่าว้าวกว่าไหมนี่คือสิ่งที่ท่านจะต้องไปเก็บงานแบบขั้นเทพ Thank you Party เนี่ยมันอยู่สองกรณีกรณีหนึ่งคือก่อนงานเชิญแล้วมาไหมอ่ะไอ้ที่มาก็ไม่ได้เชิญคือไม่ใช่เป้าหมายที่มาแล้วมานั่งเสียอกเสียใจในงานไม่ต้องห่วงครับผมเอาอยู่แต่เก็บงานจะเก็บยังไงเก็บแล้วต้องได้พอร์ตต้องโตขึ้นและขยายพอร์ตด้วยเขาเรียกว่าขยายจำนวนพอร์ตให้ให้มากขึ้นเนี่ยผมไม่เก็บงานเนี่ยเตรียมส่งงานเนี่ยท่านดูนะโอเคครับพอร์ตอ่ะไม่ใหญ่นะห้าหมื่นบาทห้าหมื่นคอมหมื่นห้าเต็มศูนย์ไหมพอร์ตเดียวเต็มศูนย์นะเพราะ thank you party ไหมใช่เห็นไหมและเราได้เข้าบ้านเขาอ่ะถ้าเกิดเขาไม่มา thank you party อ่ะโอกาสได้เข้าบ้านโอกาสที่เขาจะมีความรู้เชิงบวกด้านการเงินที่เขาฟัง thank you party จะมีไหมไม่มีถ้าเขาไม่ได้มา thank you party แต่พอเขามา thank you party ปุ๊บเขาได้ข้อมูลชุด mindset เรื่องเกี่ยวกับการเงินสถานการณ์โลกที่ผมใส่ให้เขาไปมันทำให้ท่านเนี่ยเดินต่อได้ง่ายขึ้นเพราะว่าข้อมูลนั้นอยู่ในหัวเขาหมดแล้วเมื่อท่านเข้าบ้านเขาได้ท่านก็จะเทพละเพราะเขายอมรับบริบทของการบริหารการเงินแต่ท่านเมื่อให้ลูกค้าจองพอร์ตสองร้อยแล้วต้องไปเก็บพอร์ต ที แอล Plan เพราะ ที แอล Plan เนี่ยมันว้าวกว่าครับปลายทางมันว้าวกว่าแต่ท่านดูคอมก็ว้าวกว่าคอม สามสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ฮะไปเก็บงานเตรียมส่งงานครับนะดังนั้นท่านจะต้องมี paper เขาเรียกว่า Banner Navigator ต้องมีไปเก็บงานปุ๊บผมไปเจอป้าเขาป้าเขาอายุเยอะแล้วผมก็เลยเสนอตัวไอตัว ยู แอล ไออ่า สิบทับหนึ่ง ห้าแสนบาท ห้าแสนบาทเขาบอกว่างั้นเอางี้เขาเปิดแสนหนึ่งก่อนแล้วกันเห็นไหมแสนหนึ่งอย่าเพิ่งมองคอมแต่มองว่าเราได้ เราได้พอร์ตเพิ่มขึ้น และพอร์ตที่เราไปเก็บเดิมเนี่ยลูกค้าจองพอร์ต สองหมื่น นะไปเก็บแบบคนที่มีเขาเรียกว่า value money management น่ะมีความรู้มีมูลค่าความรู้ด้านการเงิน จากพอร์ตเล็ก สองหมื่นสองพัน กลายเป็นพอร์ต ห้าหมื่น ได้คอม หมื่นห้าพัน ท่านว่าว้าวไหม ดังนั้นเก็บงานต้องเก็บแบบขั้นเทพ เก็บต้องได้และพอร์ตต้องโตขึ้นและพอร์ตต้องมากขึ้นกว่าหนึ่งพอร์ตที่ลูกค้าจอง ท่านครับเรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องที่เราต้องเรียนรู้ นะฮะมันเป็น skill ทักษะที่มาจากการปฏิบัติจริงไม่มีไม่ได้สอนในทฤษฎีนะฮะไทยไลฟ์อินชัวไม่ได้สอนนะครับ โครงการเหล่านี้โครงการ Thank you Party ปีหกศูนย์ปีห้าเก้าหกศูนย์หกหนึ่งหกสองหกสามหกสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ไทยไลฟ์อินชัวไม่ได้สอนนะฮะ ไม่ได้สอนแต่อันเนี้ยเป็นทฤษฎี ที่ได้มาจากการปฏิบัติจริงที่ผมสอนและถ่ายทอดไปอย่างทุกท่าน ว่าคอร์ส Thank you Party มันจำเป็นจำเป็นคือก่อนงานเนี่ยจะเชิญใครจะใช้อะไรเชิญ Navigator อุปกรณ์ keyword ที่ต้องเชิญบทพูดและมีการ recheck ว่าเขาจะมาไหมจะขึ้นตลาดบนจะเข้ายังไงวิธีการทำตัวทำยังไง เมื่อลูกค้ามาในงานแล้วไม่ต้องห่วงผมเอาอยู่ครับผมจัดการให้เสร็จแต่เก็บงานเนี่ยครับอันนี้ก็สำคัญตกลงสำคัญหนึ่งและสาม ตายตรงนี้ครับเข้าบ้านเขาได้แล้วเข้าไปปุ๊บเป็นใบ้เลยครับไปไม่ถูก ลูกค้าไม่ได้พอใจพอร์ตที่จองหรือลูกค้าต้องการบริหารการเงินอีกแบบหนึ่งเพราะว่าคนที่เป็นตัวแปรไม่ได้ไป Thank you Party นั่นคือปัญหาของการเก็บงาน ดังนั้นสิ่งเหล่านี้ต้องเรียนรู้ครับ ท่านครับเรื่องแบบนี้มันไม่ใช่นึกๆเอานะจะเข้าใจนะครับ ท่านครับเรื่องแบบนี้ไม่ใช่เรียนครั้งเดียวรู้เรื่องนะต้องเรียนซ้ำเรียนซ้ำอย่าง ยู แอล ต้องเรียนสักกี่รอบ ท่านว่าจริงไหม ยู แอล ต้องเรียนกี่รอบเยอะรอบมากท่านครับถ้าเรียนครั้งเดียวแล้วเข้าใจเนี่ยไอ้เรื่องไปทำแผนที่พัทยาเนี่ย คงทำครั้งเดียวแล้วก็จบ แต่มันไม่ใช่ไงฮะบริษัทไทย ไทยไลฟ์อินชัวรันซ์ของเราเนี่ย ยังต้องเชิญไปทำแผนมากี่ปีแล้วห้าหกปีแล้วทำแผนก็ยังงงกันอยู่จริงไหมฮะ ทำไปเสร็จปุ๊บกลับมาทำเหมือนเดิมไอ้แผนที่เสนอไปไม่ได้ทำ แต่กลับมาทำเหมือนเดิม ผมว่านี่คือสิ่งที่ ทุกคนก็เจอปัญหานี้ ดังนั้นบริษัทจึงให้ทำซ้ำทำซ้ำจนเกิด skill ทักษะ ดังนั้น Thank you Party เนี่ยครับมันต้องเรียนซ้ำเรียนซ้ำและลงมือปฏิบัติ บางคนท่านเทพท่านเทพท่านดูนี่นะ นี่ภาคอ้วนเยอะแยะมากมายนะครับนะที่ใช้ท่านดู วันนี้วันที่ยี่สิบเก้านะฮะ วันนี้ยี่สิบเก้าธันวาท่านดูนะเมื่อวันยี่สิบแปดผมขับจากจันทบุรีไปเจ็ดชั่วโมงเนี่ยขับไปเนี่ยมีทั้งหมดสามโต๊ะ ได้สี่พอร์ตได้ล้านหก และของจริงด้วย เห็นไหมจัดภาคเดียว สามโต๊ะได้สี่พอร์ตสี่พอร์ตได้ล้านหก นี่คือการทำซ้ำทำซ้ำภาคอ้วนเนี่ยทำน่าจะสี่รอบแล้ว ภาคสมพรอีก และหลายๆคนครับเยอะแยะมากมายทั้งประเทศที่ทำกันภาคเดียว และในเร็วๆนี้จะมีหน่วยทำด้วยนะหน่วยเดียวนะทำ Thank you Party ศูนย์นี่มีหลายศูนย์แล้วครับที่ทำ อย่างศูนย์ชัยอดุลก็ทำมาแล้ว มีเยอะแยะมากมายครับที่ทำนะอย่าเอาเฉพาะที่ที่ทำเร็วๆล่าสุดนะฮะโอเคเอาที่แบบศูนย์เดียวนะนี่นี่ อันนี้นี่นี่ภาคเดียวนี่ภาคสมพรนี่ นะนี่ภาคสมพรเนี่ยเห็นไหมภาคเดียวทำเนี่ยสองล้านสองเก็บงานกันได้แล้วนะครับอ่าโอเคนะ นะประมาณนี้แล้วก็ภาค พัชรดานะที่กทม ก็ทำภาคเดียวเก็บงานกันลุ่มเลยแล้วเก็บได้ได้นี่นี่นี่ท่านดูครับเนี่ยภาคของภาคพัชรดานะนี่นี่นี่ ทำภาคเดียวเก็บงานกันฮะนี่ของจริงของแท้เห็นไหมเก็บงานกัน อันนี้ ไม่เอ่ยนามเป็นเจ้ามือเป็นเจ้ามือหวยมั้ง เนอะเห็นไหมมันมีเทคนิคไงเก็บงานได้บางคน บางคนบอกว่าลูกค้าจองแล้วเก็บไม่ได้เนี่ยของทีมภาคพัชรดานี่ ท่านครับเรื่องแบบนี้มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับการที่เราจะต้องมาสร้าง skill ทักษะความเข้าใจในการทำงาน นะว่าก่อนงานทำยังไงในงานไม่ต้องห่วงแล้วเก็บงานเก็บยังไง เก็บแล้วต้องขยายผลต่อได้ไม่พอไปเก็บปุ๊บคุณต้องมีกิจกรรมเขาเรียกว่า end to end ซ่อนอยู่เสมอ ดังนั้นถามว่า thank you party เนี่ยมันเป็นคอร์สขั้นเทพที่เรียกว่า สำเร็จเร็วเขาเรียกว่า super fast นะฮะ ผมเป็น organize ให้เสร็จ organize ให้คืออะไรฮะคืออย่างนี้ organize คืออะไรครับ ท่านใดที่จะทำ thank you party นะครับนะเอาแบบส่วนตัวเลยนะอย่างภาคกวางเนี่ยทำ thank you party เนี่ยเห็นไหม ภาคกวางทำไปเมื่อเดือนธันวานะถ้าผมจำไม่ผิดนะ นะหรือหรือพฤศจิกาไม่แน่ใจนะ organize คือระหว่างงานก่อนก่อนงานระหว่างงานหลังงานผมทำให้เสร็จผม organize ให้เสร็จ เนี่ยท่านใดจะทำส่วนตัวนะครับบอกเลย ท่านครับ เรื่องแบบนี้เป็นเรื่องที่ทำเองแล้วมันมันยากนะมันไม่ใช่ง่ายประสบการณ์ผมเนี่ยผมพูดเรื่อง thank you party มาแล้วกี่ครั้งครับดูนะ ผมพูดเรื่อง thank you party มาแล้วทั้งหมด เอ่อ ทั้งหมด สี่ร้อยหกสิบหก ครั้งเมื่อเมื่อวานวันที่ยี่สิบแปดเนี่ย ครั้งที่สี่ร้อยหกสิบหก ดังนั้นถามว่าสิ่งที่ผมทำให้ทุกคนสำเร็จอะผมก็จะถ่ายทอดความสำเร็จเนี่ยไปให้กับทุกคน ที่ทำ thank you party ผมแนะนำนะ thank you party เอาจริงๆนะห้าโต๊ะเนี่ย ไม่ควรเกินสี่โต๊ะกำลังสวยเพราะมันได้ถามตอบ หัวใจ thank you party นะครับคนรวยเนี่ยเขาอยากถามนะแต่เยอะๆเขาไม่กล้าถาม พอมันน้อยๆปุ๊บมันได้ถามแต่ว่าคุณต้องเอาคนรวยเข้ามานี่ปัญหาคือมันตายข้อแรกครับตายข้อไหนครับนะเอาคนที่ ไม่ใช่เป้าหมายเข้างาน ไปเชิญก็ไปเชิญใครก็ไม่รู้มางาน thank you party thank you party นะครับไม่ใช่โรงทานนะครับ ต้องเข้าใจก่อนนะ ปัญหาอยู่ตรงนี้นะครับ